น้องสาวส่งข้อความมาบอกฉันเรื่องเมื่อกลางวัน น้องบอกว่าไงบ้างล่ะ เป็นไปได้ไหมที่จะลองหาวิธีอื่นดู เธอ พวกเธอเป็นห่วงฉันขนาดนี้ ฉันดีใจจริงๆ แต่ว่า ฉันหวังว่าพวกเธอ จะสนับสนุนฉันนะ แต่ว่า นั่งลงก่อน ค่อยๆพูด ฉันน่ะ ถึงจะไม่ทำงานที่บริษัทนี้แล้ว ก็ยังสามารถหางานที่ดีกว่านี้ได้ แต่ว่า ตอนนี้บนไหล่ของฉันกำลังแบก ความเชื่อใจของบอสอยู่ แล้วก็ กำความไว้ใจของเพื่อนร่วมงานอยู่ด้วย อีกทั้ง ยังตั้งหน้าตั้งตารอบริษัทนี้เติบโตไปด้วยกัน แล้วฉัน ยังหวัง ว่า ในอนาคต จะอยู่กับพวกเธอ คบกับพวกเธอ ได้อย่างมั่นใจ นี่มันเกี่ยวอะไรกับความมั่นใจ นายจะทำอะไร นายทำอะไรอ่ะ นี่มันบริษัทของพวกนายนะ ก่อนที่ฉัน จะคบกับพวกเธอ ฉันก็คิดทบทวนปัญหานี้อย่างจริงจังแล้ว ถึงแม้ ตอนนั้น จะไม่รู้ว่าพวกเธอมีสองคน ฉันหวังว่า คนที่ฉันจะใช้ชีวิตด้วย จะไม่ต้องทุกข์ทรมาน และอยู่ร่วมกันไปจนแก่เฒ่า อย่างมีความสุข เพราะนี่คือความรับผิดชอบของฉัน ที่ควรทำให้ คนที่ฉันรักอย่างสุดหัวใจ และนี่ก็เป็นความรับผิดชอบของฉันที่มีต่อบอสและทุกคนในบริษัทเหมือนกัน ถ้าหากครั้งนี้ ฉันยอมแพ้ ก็จะมีครั้งที่สองที่สาม ฉันหวังว่าพวกเธอจะภูมิใจในตัวฉันนะ และฉันก็จะเป็นที่พึ่งพาที่แข็งแกร่งให้กับพวกเธอตลอดไป แบบนี้เกิดมาใช้ชีวิตครั้งหนึ่ง จะได้ไม่รู้สึกเสียดาย ในฐานะผู้ชาย ฉันคิดแบบนี้จะดูโลภเกินไปหรือเปล่า เธอเป็นอะไรไปอะ หรือว่านายไม่กังวลบ้างเลย หากนายเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ อย่าได้คิดเชียวนะว่าพวกเราจะดูแลนายไปตลอดชีวิต เพื่อพวกเธอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาจริงๆ ฉันจะพยายามเอาตัวรอดให้ได้ ฉันเองก็ไม่ยอมเสียพวกเธอให้คนอื่นหรอก เป็นอะไรอีกอะ เชอะ ฉันกลับแล้ว ถิงถิง แฝดพี่ นายระวังตัวด้วย โอเค พ่อแม่กำลังจะกลับแล้ว ฉันจะไปส่งพวกเขานะ ทำไมต้องแกล้งเป็นพี่สาวเธอเพื่อไปคุยกับเขาด้วย ก็เขาไม่ง้อฉันด้วยซ้ำ แต่ว่าฉันก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ดี งั้นขึ้นรถมา ไปกันเถอะ รัดเข็มขัด ฉันตัดสินใจจะสนับสนุนโปรเจกต์ของจูเชียง โปรเจกต์ทำไมล่ะ พวกเราคุยกันแล้วนี่ ว่าจะ ฉันน่ะ เพิ่งคิดขึ้นมาได้ ว่าที่ผ่านมา พวกเรา3คน เอ้ย 4คน ไม่ว่าจะทำอะไร สุดท้าย พวกเราก็ภูมิใจกับทุกเรื่องที่ทำ ส่วนใหญ่ ก็มีฉันสั่งการอยู่ข้างหน้า พวกเธอ2คน ก็เคยจัดเตรียมและดำเนินการ แต่จูเชียง เวลาที่พวกเราเจอปัญหา หมดหนทางรับมือกับเรื่องนั้น คนที่คอยช่วยพวกเรารับมือกับปัญหา ทำให้เรื่องผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทุกครั้งไม่ใช่เพราะเขาหรอ หรือว่าทุกครั้งที่เรากำลังดื่มด่ำและดีใจกับความสำเร็จ ก็มองข้ามคนที่คอยอยู่ข้างหลังอย่างเงียบๆ แต่ทุ่มสุดกำลังคนนั้น และสุดท้ายคนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ ได้ไม่ใช่เพราะไอ้งั่งนั้นหรอ แต่ว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกัน ไม่มีอะไรเหมือนกัน ครั้งนี้เป็นตาพวกเรา3คน ต้องคอยสนับสนุนเขา ตรงไหนอันตรายก็ต้องช่วยเขา อย่าสุดความสามารถ เพื่อให้เลี่ยงอันตรายต่างๆ ครั้งนี้เป็นพวกเราบ้างแล้วกันที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จ เอ้า เป็นอะไรไป ไฟเขียวแล้ว